เอา
หนูเก่งมาก
ที่นี่ยงตามึงล่ะมึงต้องอาบน้ำ
ใช่
สกปรก7 วันแล้วมึงน่ะ
ยายยงจะต้องอาบน้ำนะคะ เพื่อนๆอาบหมดแล้วนะ
ฉันลอยน้ำบ่เป็นคุณหมอ
เร็ว ลงไปเนี่ย
มันไม่ยากหรอก
โอ้ย ฉันไม่กล้าลงหนองน้ำมันเลิก
ไม่ยัง
โอ้ย
โอ้
ฉันไม่กล้าอาบดอกอัศลี
ลอยน้ำบ่เป็น
ฉันลอยน้ำบ่เป็น
น้ำเลิก
น้ำเลิก
ตายบาดแห่งใดบาด
ถ้าลอยน้ำไม่เป็นทำไมไม่บอกหมอ หมอจะได้สอนให้
คุณหมอลองลอยให้เบิ่งดู
คุณหมอว่ายน้ำเก่งนะ
จี้
ค่ะ
อ่ะหมอลงไปอาบให้มันเป็นตัวอย่างที่มันจะได้ลงตาม
แต่ว่าวันนี้หมอไม่ได้เอาชุดอาบน้ำมา
โอ้
อ้าว
หม
ไม่ได้หรอก
อบ่ได้สูตรอาบน้ำมา
ทำไง
เดี๋ยวเอาสุดข่อยก็ได้
ที่เอาสุดยายงก็ได้
ว้าย
โอ้ยกูว่ามันถงปุ๋ย โอ้ย โอ้ย
เออ
คือเหม็นจังวะ
โอ้โหกิน
มึงแน่ใจนะว่าชุดอาบน้ำนี่
เอา
เอาหมอสูบ
คุณยายยงไม่หวงเหรอคะ
เอา
เออ
หมอยกขาขึ้นแล้วสูบลง
แต่อย่างนี้ใช่ไหม
โอ้
สูบเลยค่ะ สูบเลยค่ะ
อย่างนี้เหรอ
เออ
โอ้ยคุณหมอน่ารักจังเลยคุณหมอน่ารักมาก
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณหมอจะว่ายน้ำให้ดูนะ
จ้า
ต้องทำตามคุณหมอนะคะ
จ้า
เอาเลยค่ะตามเลยค่ะ
เออ
โอ้ยหมอ
โอ้
อย่างนี้นะ
ว่ายน้ำ
โอ้
เย็นไหม
เย็นจ้า
เย็น
โอ้ย
โอ้ยเย็นดิ
โอ้
อ้าว
คุณหมอว่ายน้ำไม่เป็นช่วยคุณหมอ
อ้าว
หมอตายน้ำแล้ว
เฮ้ย หมอ
เฮ้ย
ว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวเอาอย่างนี้
กระโดดลง
เอาไง
มึงคอยกูจะขู่เดี๋ยวกูไปเอาขู่มาเวียดนามก่อน
ไปใส่
ไว้
โอ้ยกูกะสิไปด้วยกัน
เจ้าจะไปใส่
อุ้ยไปหมดฟ้าไปก็แจ้หมอตาย
ไว้ ยายงลงไปเอาหมอแม่เจ้าหัน ลงไปเอาหมอ เอาเลยเลย เดี๋ยว ชุดสีเปียก ชุดสีเปียกชุดพยาบาลเปียกมันเป็นเดียวนี่หัน โอ้ยตายเลยเร็ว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 ยายงเร็วเร็วเร็วหมอเร็วเร็ว โอ้ยตายแล้ว
แต่เราคุณหมออยู่ไหนล่ะ
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ ในน้ำในน้ำเดี๋ยวเสือ ผู้ใหญ่บ้าน เสือเจ้าเลยละโอ้ยเร็ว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 หมอจะตายน้ำ
มาทอมา
โอ้ยเร็วเร็วเร็วยายงเร็วเร็วเร็ว หมอจะตาย เร็วเร็วโดนเลยโดนเลย หนึ่งสอง ลงเสร็จแล้วหนึ่งสองเอาแม่เฮ้ยหนึ่งสองสาม ขณะนี้ยายยงกำลังลงเอาหมอ ยายเห็นไปอยู่นี่
หมออยู่นี่
ไม่ยังอยู่นี่
เขาตาก
เว้ยเร็วเร็วหมอมาตายเลยนะ
น้ำเข้าท้องข่อย
โอ้ยหมอมาน้ำเขามาตั้งไงท้องนั่นน่ะ
น้ำเข้าท้องไปแล้ว
เร็ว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 
ไปเดี๋ยวหมอไปก่อนไปหาหมอก่อนเด้อ
เอาหมอไปหาหมอตายแล้วเร็ว
มาค่ะ
จะไปทางไหนบาดเนี่ย
เดี๋ยว
พี่น้องเอ้ย
ไปหาหมอนะคะ เป็นยังไงบ้างคะยาย
โอ้ยมันไผบ้ากว่ากันนอกข่อยว่ามัน เอาว่ามันข่อยสิเป็นบ้าก็มูอยู่เนี่ย โอ้